คุณจ๊ะจ๋าช่วยกรุณาแพ็คกระเป๋าแล้วกรุณาให้เวลาผมมานะครับผมรู้สึกว่านั่นเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้ว ให้เขามากับผมได้นะครับ ก็โชคดีที่คุณจ๊ะจ๋าเองเขามีความสนุกในการที่จะออกไป เดินจูงมือกันแล้วก็ไปท่องโลกด้วยกันเช่นเดียวกันนะครับ เป็นความตั้งใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จริงๆก็เราก็แอบได้ยินว่าช่วง1 ตุลาเนี่ย สถานการณ์โควิดในบ้านเราเนี่ยก็จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าโอเคจะเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยมานั่ง คิดให้คุณจ๊ะจ๋าว่าเอ๊ะ อยากกระนั้นเลยเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวตั้งรับกับงานที่จะต้องกลับเข้ามาอย่างมากมายแน่ๆนะครับโดยเฉพาะในช่วง3 เดือนสุดท้ายก่อนจะปีใหม่เนี่ย ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขออนุญาต พาคุณจ๊ะจ๋าไปเที่ยวกันอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน นะครับพาคุณจ๊ะจ๋าไปเที่ยวอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันจริงๆก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปกันมา หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ย คือผมได้เป็นคนเดินทาง มาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะไปแบบมาในมากมายหลายสถานะเนี่ยเราไปทั้งไปเรียนไปแข่งกีฬาไปทำกิจกรรมไปทำงานไปอยู่ไปศึกษามากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ทราบจากประสบการณ์ของเราเองว่า แต่ละการเดินทางเนี่ยมันช่วยขยายขอบฟ้าให้ชีวิต มันเติมเต็มประสบการณ์ให้กับทั้งร่างกายและก็จิตวิญญาณ นะครับ คุณจ๊ะจ๋าเองก็เดินทางมาไม่น้อยนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มากเท่าผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย คุยกันบอกว่าเป็น นโยบายอย่างหนึ่งของครอบครัวเรากันและกันว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยผมก็อยากจะพาเขาไปเปิดขอบฟ้าให้ได้ มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวขวางอะไรก็ตามเนี่ยเราจะได้ไปเห็น วัฒนธรรมแปลกๆนะครับไปสัมผัสกับ ภูมิประเทศภูมิอากาศแปลกๆไปลองทานอาหารแปลกๆกันนะครับแล้วก็ ไปท่องเที่ยวกันไปกันประมาณ2 สัปดาห์ ครับผมก็เขาบอกว่าเป็นช่วงจริงๆไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศอยู่ในเขตอาร์กติกมันเป็นประเทศหนาวนะครับผมก็ มันก็จะมี ภูมิอากาศเฉพาะของเขาอะ ซึ่งก็บอกว่าไปเราศึกษาไปก่อนว่าเขาบอกโอเคปลายฤดูร้อนนะ ไม่เป็นไรหรอกโอเคสบายๆปรากฏว่าไอ้ปลายฤดูร้อนของเขาซึ่งอยู่ชิดขั้วโลกเหนือเนี่ย4 องศา นะครับเพราะฉะนั้นพอลงไปถึงปั๊บก็เรียกว่าแทบจะต้อง เสื้อกะไป2 ชั้น3 ชั้นต้องกลายเป็น 4-5 ชั้นนะฮะแล้วก็โดย สภาพภูมิประเทศต่างๆก็เป็นธรรมชาติซะ 95% นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะออกไปเจอกับ สภาพลมสภาพฝนสภาพหิมะนะครับตามกิจกรรมต่างๆที่ ผมตั้งใจวางพาคุณจ๋าไปเที่ยวเนี่ยก็เรียกว่าได้ เที่ยวกันเต็มที่สนุกไหมสนุกเหนื่อยไหมเหนื่อยครับตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีนะครับเพราะว่า คุณจ๊ะจ๋าก็เป็นคู่ชีวิตเป็นภรรยาที่ น่ารักมากๆนะครับคนเราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารับในสิ่งที่เป็นตัวตนของกันและกันได้เคารพอดทนให้อภัยให้เกียรตินะครับมีความรักเป็นพื้นฐานเนี่ยผมว่าเราก็จูงมือกันไปได้
อ่า
นะครับในทุกวัน
อย่างปลายเดือนหน้านี่วันเกิดพี่จ๊ะจ๋าแล้วมีแอบ plan มีเตรียมอะไรไว้เซอร์ไพรส์ยังไงไหมคะพี่
เดี๋ยวพอใกล้ๆจะได้ทราบกัน <laughs> ครับครับ
เออ จะแบบเป๊ะปัวปังเหมือนช่วงแบบวันวาเลนไทน์ได้ไหม พี่จิ๊บแบบเกริ่นๆมาได้นิดนึงไหม
โอ้โหนี่ยังอะไรอ่ะ กระเป๋าฉีกไม่จบเลยเนี่ยนั่งเย็บกระเป๋าอยู่เลย
เออ เออ
นะครับก็ผมว่าจริงๆทุกวันก็เป็นวันที่ดีได้นะครับถ้าหากว่าเราอยู่กันด้วยพื้นฐานความรักความเข้าใจอยู่แล้วนะครับในส่วนของเราจะมีอะไรให้กันนั่นก็เป็นส่วน เอ็กซ์ตร้าขึ้นมาเป็นส่วนพิเศษขึ้นมานะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณจ๋าเองก็ไม่ใช่คนที่เขาจะ ตื่นเต้นกับเรื่องของวัตถุอะไรมากอันนี้ผมถือว่า ผมก็ ชื่นใจ
เออ
นะครับเพราะเขาเป็นคนที่ รู้จักค่าของเงินทองนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่เห่อในเรื่องของวัตถุต่างๆครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่เราจะ เข้ากันได้ครับ